สวัสดีเซียนตัวใหญ่
สวัสดีครับ <laughs> มา ดูพริกซะก่อน
พริกกี่เม็ดอะพ่อ
โอ้ยเยอะเลย ดูดิ
โอ้หมดเกลี้ยง
ดู โอ้10
10 กว่าเม็ด
กว่าเม็ด มาทีนี้เราใส่กระเทียม ใส่กระเทียม
กระเทียมหมดเกลี้ยงเลย
ใส่กระเทียมกระเทียมใส่เข้าไปเลย นี่
นี่เอาส้มเข้าไปด้วยไม่ใช่
เฮ้ยไม่เอาส้มไม่เอา อะไรกระเทียม
กระเทียม
หมดยัง
หมดเกลี้ยง
หมดแล้วทีนี้ก็ตำก่อน
ไอ้น้ำตาลเหรอพ่อ
โอ้ใช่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  ต้องใส่น้ำตาลด้วยมันจะได้ไม่กระเด็น สูตรเคล็ดลับนะเนี่ยน้ำตาลไป2 ช้อนพูนพูน อร่อยแน่นอน
<laughs>
<laughs> อืม อืม
เปิด มาจะละเอียดเพราะมันจะเผ็ด มาก
เอาพอดีพอดีเนาะ เอาแล้วใส่น้ำตาล
ของ ได้จะรอใส่มะนาวให้พ่อ
ใส่มะนาวใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาดิ น้ำปลา2 ช้อน
โอ้โห ไม่เค็มเหรอพ่อ
น้ำปลาร้าไม่ น้ำปลาร้าเขย่ายัง เขย่าก่อน
เตรียมมะนาวไว้ให้พ่อ
น้ำปลาร้า2 ช้อน ไหนมะนาวล่ะ บีบมะนาวลงไป อึ๊บ
สีข้างใน
เราไม่ต้องบีบเยอะนะมะนาวเนี่ยเพราะเราต้องใส่มะเขือเทศอีก
มันจะเปรี้ยว
มันจะเปรี้ยวมากคนนี้บีบแล้วใช่ไหม
ครับ
แล้วก็เอามาแล้วก็บีบไป
น้ำอย่างเยอะ
น้ำเยอะมาก ใส่มะเขือเทศเข้าไป
ใส่ให้หมด พ่อชอบใช่ไหม
ใส่มะเขือเทศเข้าไป
เพื่อความสวย มีด
ใส่ให้หมดเลย ใส่ให้หมดตำมะเขือเทศก่อน ตำก็บี้เอา บี้เอาให้มันแตก
พ่อ
มันกระเด็น
บีบ บีบเพื่ออะไรพ่อ
ให้น้ำมันออกนะ
อ๋อ น้ำไม่เปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
ผมเปรี้ยวเหมือนกัน เปรี้ยวอ่ะ เปรี้ยวผสมเปรี้ยวก็ยิ่งเปรี้ยวไปใหญ่
ไหนชิมน้ำสักนิดดิ เดี๋ยวชิมพ่อชิมน้ำก่อน ยอด
ว้าว อันนี้คืออาหารหลักๆ อันนี้คือวัตถุดิบหลัก ถ้าไม่มี
วัตถุดิบหลักมะละกอ
ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ส้มตำ
ใส่ให้หมดเลย
อู้อย่างเยอะ ขอ
เยอะมาก มา
คลุกเคล้า
พูดเข้าไป
ให้เข้ากัน
ร้านจะน้อยไปไหมเนาะน้ำจะน้อยไปไหมเนี่ยทำไมมะละกอมันเยอะจังเลยวันนี้
ใส่มะนาวยังนะ
ใส่แล้วครับใส่แล้ว
เนี่ยใส่ไว้ให้แล้วเนี่ย ใส่ไว้กี่แว่น
สองแว่น
เย็นด้วย
พ่อชิมก่อน
ไม่เอาเม็ดออกหรอ
โอเคนะ ให้มันนัวให้มันนัว
นัวนัว
นัวปลาร้า เดี๋ยวคนก่อน
กินหมดกันแล้ว
ไม่หมดก็ตอนเย็น ลืมไป
เซ็งเลย แก้ว
แซ่บอีหลี
พริกเหมือนเยอะพอใส่แล้วไม่เยอะเนาะ
อ่ะตักใส่จานเลย ไปกินข้าวกันทีนี้โอ้
เยอะมาก
ปาร์ตี้ส้มตำ
อือหือ
ถาดยักษ์ ตรงกลาง
อ่ะ
ไงพ่อถือโชว์หน่อย
แทนแทนแทนอ่ะเดี๋ยวให้แม่ถือเข้าไปเดี๋ยวไปกินข้างในเพราะล้างโคกก่อน